สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างงมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ The Star The Hangman เก้าเหรียญ ราชาถือดาบ สามถ้วย ห้าถ้วย The Chariot สิบไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า Strength ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นดาวเด่น หรืออาจจะดูมีชื่อเสียง หรืออาจจะดูเป็นน่าเชื่อถือของคนรอบข้าง ใครๆก็อยากจะคุยด้วย อยากจะปรึกษา หรืออยากจะทักทาย แต่บางทีมันก็อาจจะทำให้รู้สึกน่ารำคาญ หรือรู้สึกเหนื่อยหน่ายเบื่อ ไม่อยากพบเจอเจอผู้คนก็เป็นได้ อีกอย่างอาจจะช่วงนี้ อาจจะออกไปข้างนอก ไปพบปะเจอเจอผู้คน อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนสนิทก็ได้ ก็ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายในการพบกันเจอเจอกัน หรืออาจจะมีสังสรรค์กันไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านภายในครอบครัว หรือกับญาติสนิทมิตรสหายก็เช่นกัน การเรียนการศึกษา ค่อนข้างจะคะแนนดี หรืออาจจะคะแนนสูง หรืออาจจะดูเป็นคนที่เรียนเก่ง หรือดูแล้วน่าเชื่อถือ หรืออาจจะไปสอนไปติวใครได้ หรืออาจจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องการเรียนให้คนอื่นได้ หรืออาจจะช่วยทำโปรเจกต์ ทำการบ้าน หรือว่าทำงาน เอ่อ ช่วยส่งก็ได้ หรือทำกิจกรรมร่วมกันส่งก็ได้ ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เก่งดูดี ทำแล้วก็ค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์ หรือว่าช่วยคนอื่นรอดตลอด แต่บางทีการช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ตัวเองเหนื่อย ท้อ แล้วก็รู้สึก เอ่อ ไม่มีเวลาที่จะขยันในเรื่องของการเรียนของตัวเอง หรือศึกษาเพิ่มเติม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรือว่าอาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ การเงิน การจัดการ การบริหาร วิทยาการจัดการ การบริหารธุรกิจและการบัญชี การบัญชี มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ การงาน อาชีพ งานก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่จะต้องมีการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หรือมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือแก้ไขเฉพาะหน้า หรืออาจจะรีบเร่ง อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง แต่ก็ต้องแก้แบบว่าให้พอรอดไปได้ อาจจะเป็นงานค่อนข้างที่ทำอะไรแล้วก็ทำแบบสดๆ หรือด้นสดๆ ไม่มีการวางแผน ไม่มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานก็อาจจะเป็นงานค่อนข้างมีทั้งแบบ เอ่อ สบายๆ เรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นงานที่จะต้องเจอเจอผู้คนเยอะ หรือทำงานในออฟฟิศที่เป็นงานตามไปแก้ปัญหาให้คนอื่น หรืออาจจะมีงานที่ตัวเองทำแล้วมันผิดพลาดก็ต้องตามมาแก้ หรืออาจจะมีทำเสริมทำเพิ่มเพื่อให้ เอ่อ ไม่ใช่แก้ปัญหาแต่เป็นการแบบเพิ่มให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ในปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต เอ่อ นักสถาปนิก นักออกแบบ นักดีไซน์ นักตัดเย็บ ช่างตัดเย็บ เอ่อ หรืออาจจะเป็น เอ่อ คนที่ทำเกี่ยวกับแฟชั่น อาจจะเป็นแฟชั่นเรื่องเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับก็ได้ หรืออาจจะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับนักการธนาคาร นักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ หรืออาจจะเป็นนักวิเคราะห์ หรืออาจจะเป็นนักให้คำปรึกษานักแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เปิด หรืออาจจะ เอ่อ ไปเปิดบูธ หรืออาจจะไปจัดอีเวนต์ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำ ก็รับค่อนข้างที่จะเยอะ หรืออาจจะรับมาแบบ เอ่อ ตามหน้าที่การงานภาระการงานที่ทำ แต่ก็มีเงินเหลือเก็บค่อนข้างที่จะพอสมควร สามารถเอาไปลงทุนหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ แต่ก็ อาจจะต้องมีการวางแผนการเก็บเงิน เพื่อให้มันคงอยู่ถาวรหรือเพิ่มขึ้น หรืออาจจะ วางแผนการใช้จ่ายด้วย แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ช่วงนี้ก็ไม่ควรจะขยายกิจการ แล้วก็ไม่ควรจะเปิดกิจการใหม่ ถ้าเป็นกิจการเก่าก็จะต้องพยายามผลักดันให้มากยิ่งขึ้น มีความขยันให้มากยิ่งขึ้น ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจสังคมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะภูมิอากาศ อย่างเช่นอาจจะร้อนจัด เย็นจัด หรือว่ามีฝุ่นเยอะ หรืออยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างมีการจราจรคับคั่งหนาแน่น หรืออาจจะอยู่ในสภาวะที่มีเสียงดังมากเกินไป หรือ เอ่อ สถานที่ที่เกิดความอึดอัดรำคาญใจ หรืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะทำให้รู้สึกวิงเวียนเวียนหัว เอ่อ หรืออาจจะหายใจไม่ทันทำให้เป็นลม หรือเกิดอาการ เอ่อ ที่ทำให้วูบ หรือสลบไป หรือหลับไป หรืออาจจะเป็นอาการของความดันต่ำตามมาก็ได้ ควรจะหลีกเลี่ยงสถานที่ดังกล่าว แล้วก็ควรจะมีการพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพตัวเอง ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอเจอระหว่างการเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ หรือไปยังสถานที่ที่มี ดาราศิลปินนักร้อง หรือมีอะไรที่กำลังจัดงานแล้วแบบมีชื่อเสียง แล้วก็อาจจะไปร่วมงานหรือไปอยู่ในวงนั้น ก็อาจจะเจอเจอคนที่ถูกใจ ได้พูดคุยกัน ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่า หรือดูแก่กว่า ก็อาจจะดูพูดจาเสียงดัง หรืออาจจะพูดจาตรงไปตรงมาไม่ค่อยรื่นหู หรืออาจจะเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก หรืออาจจะดูเป็นคนเร่งรีบรีบร้อน หรืออาจจะดูเป็นคนที่หน้านิ่งหน้าดุ หรืออาจจะเสียงแข็งเสียงดุก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบพูดแล้วเหมือนตะคอกตะโกน ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ อาจจะดูเหมือนใจร้อนวู่วามสักหน่อย แต่ก็อาจจะมีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างจะเยอะ หรืออาจจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็มักจะเอาตัวเองเป็นหลัก มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยได้อ้างอิงในเรื่องของตรรกะ หลักการใดๆ ก็ยังดูๆกันไปก่อนยังไม่ได้คบหาในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้อาจจะมีแพลนในเรื่องของการทำงานอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น แล้วก็ศึกษาหาประสบการณ์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องไปแลกเปลี่ยนทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด หรืออาจจะเกี่ยวกับภาษาก็ได้ที่ไม่มั่นคงอาจจะต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่ม แต่ยังไงก็ยังรักกันดีเข้าใจกันดีอยู่